เออแอบชอบเขามันจะมีตัวท็อปเลยก็คือไอ้ดา
อืม อืม
ไอ้บิ๊ก
โอ้นี่มึงจำแม่นเลย
ไอเดียตัวท็อปเลยสามตัวเนี้ย
อืมอืม อืม
และพี่ความที่เราชอบมันอ่ะหนูเขียนจดหมายหามันทุกวัน แต่ไม่ได้ให้มันนะเก็บไว้ในกระเป๋าและเหี้ยมากคืออะไรรู้ป่ะคนที่เจอจดหมายคือใครรู้ป่ะแม่
อืม อืม
แล้วเจอเป็นกำเลยแล้วแม่บอกมึงเขียนเหี้ยเลยเต็มไปหมดเลย
ตอนมัธยมมันมีนับว่าสวยไหมถ้ามึงให้ให้ความสวยตัวเองเต็มสิบ
หักหมดไม่สลดหักอีก หนูก็ประชุมสายกับแฟนหนู
อืม
และประชุมสายกับไอ้นี่ด้วย แล้วหนูบอกแฟนหนูว่ากูชอบพี่คนนี้แล้ว มึงไม่ต้องมาชอบกูแล้ว เลิกกูไปเลย สรุปไอ้คนที่หนูเลือกเนี่ย ยิงหนูเลย เขาแชร์มาพี่ไม่มาตาม
ไม่มันอะกดผิดแม้กดที่แรกมัน
เนี่ยมึงดูเนี่ย
แมป
แอปเด็กแอปแอปแอปเด็กพี่พูดที่อะไรไม่รู้
เด็ก
พี่ แล้วเราไปไหนกันเนี่ยพี่
กูเดี๋ยววนแถวนี้แหละแล้วเดี๋ยวกูก็มาส่งมึงบ้าน
เออ พี่มาถ่ายเองไปแล้ว
ถ่ายแล้ว
วันนั้นจะแวะหามึง
มันเล่ามันเล่ามันเล่าเยอะปะ
งืมงามอีดอกเล่าเป็นนางเอก
มันเล่าเรื่องที่มึง มาก่อนหน้านั้นมันมึงอะเมาเดี๋ยวมึงไปหามันให้มันไปหาเดี๋ยวมึงไปจิกแขนอะไรมัน
อ๋อ
แล้วมึงไปจิกแขนมันกูถามว่าแล้วตอนที่มึงไปอ่ะมึงเมาไหมหนูก็เมา
ถ้ามันมาแล้วหรือหนูหนูยังเมาแล้วเรายังเราถึงอารมณ์แล้วอะใช่ป่ะพี่เราก็ยังไม่อยากเลิกอะมันถึงบ้านหนูนะหนูอยู่บ้านหนูนะหนูก็อยู่ห้องปาร์ตี้หนูมาถึงปุ๊บมันบอกหนูว่าอะไรป่ะขึ้นห้องเลยขึ้นห้องเลยขึ้นห้องเลยบ้านกูก็บ้านกูอีบ้ามาไล่กูเอออีเหี้ยมึงจิกแม่งเนี่ยเต็มแขนเลย
อืม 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 <laughs> มาไล่กูนอน
ได้เหรอ
อ่ะสวัสดีครับ บอกเลยว่าอีคนนี้นี่คือหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกัน
เออ
กูแล้วเปิดรายการกูจะเปิดแบบไม่ให้ตั้งตัวนะ
เออ
กูเปิดเลยเนี่ย
เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเหรอเมื่อกี้
กูคุยแล้ว
พูดแล้ว
กูเก็บไว้หมดแล้วเป็นคนคนที่อยากเอาขึ้นมารถนะแต่หนึ่งเลยเกรงใจทั้งนั้นที่ก็สนิทกับมันนะเวลาแจงบอกอะ
เรื่องที่
เฮ้ยเกรงใจน้องไปเฮียกลัวแบบ
ไม่เพราะว่ามันมีงานทุกวันไงแล้วก็
แทนที่มันเอางานไป
อยากให้มันนอน
คือแทนที่มันเอางานไปได้เงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำให้เราอย่างเงี้ยมันก็
อ้าวนี่ไม่ได้เงินเหรอไปเดี๋ยวก่อนพี่จอดเลยพี่ยังไม่มี
นึกออกป่ะ ไม่ได้ ไม่ได้แต่ได้มิตรภาพ
เออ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 
รายการนี้ได้มิตรภาพ มึงไม่ต้องเซ็นใบกำกับด้วย
เริ่มต้นเลยเริ่มต้นมาเลย
นี่หนูถามจริงนะก่อนจะเริ่มต้นแล้วทำไมกูต้องโดนแดดคนเดียวนะกูโดนแดดอยู่คนเดียว
ฮะ เอาเพื่อ
ทั้งรถกูโดนคนเดียว
อันนี้กูทำเพื่ออนาคตมึงเนี่ยเผื่อมึงทำ skincare วันหนึ่งคนก็ได้เห็นว่าเอ้ย
เอาขึ้นมาได้เลยเอาขึ้นได้ยังเอาขึ้นได้ยัง
หน้าพี่จ้าทำไมไบร์ทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สัตว์เตรียมมาล้วงเต็มที่เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูให้มึงเต็มเต็มไปแล้วแหละ
คือในกระเป๋า เจ พี เค อ่ะมึงไม่ต้องลุ้นเลยว่ามีอะไรบ้าง
เออ
โอ้อีนี่เขาร้านกันเรื่องสินค้าเจอจ้าครั้งแรกอ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงข้ามเกี่ยวนะที่พี่เจอจ้าข้ามเกี่ยวที่กำลังจะเจอพี่แจงแล้วอ่ะตอนนั้นจ้าดังคันหูมากแล้วทีนี้พี่นั่งร้านนั้นอยู่แล้ววันนั้นจะอยู่ก็เลยเออเฮียจ้าเทอร์โบกูเห็นแต่ในคลิปไปกูไปดูมันเล่นมันเป็นไงวะ
อืม
ก็ไปดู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 แล้วทีเนี้ยกูไปฉี่แล้วก็เจ้าของร้านอ่ะเขาก็เรียกกูขึ้นไปร้องเพลงมั้งจำได้เลยเออขึ้นไปเล่นแดนเซอร์ตรงนั้นเมาแล้วก็มาเจอพี่แจงนั่นแหละคือครั้งแรก ครั้งแรกที่พี่เจอเจอมึงตอนนั้นนะเจอชัดตอนนั้นแหละ
เอาเหรอ
ตอนนั้นอ่ะเออตอนนั้นอ่ะพี่เดือนหนึ่งแปดสิบเก้าสิบงานนะ
เออ เอองานเยอะ
เหรอตอนนั้นอะนะ
เออ
ก็มีแต่ชื่อมันอะตอนนั้นอะยุคนั้นมันอะ
ก็พี่ คันหูอ่ะตอนนั้นอ่ะแล้วตอนนั้นที่ที่คลิปดังใช่ไหมพี่ทำไมคนด่ากูว่าอะไรเงี้ยเออแบบเด็กบ้านนอกอ่ะวงดนตรีทั่วไปก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ป่ะไอ้เหี้ยแต่พอดูคลิปตัวเองตอนเนี้ยเฮ้ยพี่อยากโทรไปแจ้งว่าให้เอาเอาเอาคลิปออกไม่คิดว่าจะเดินมาได้ขนาดนี้เนี่ย
เออ เออ อืมอืม อืม อืม
สิบห้าปีเนี่ยแต่หนูดูรายการพี่เนี่ยเทปอื่นก็คุยเรื่องความรักกันพี่ไม่ถามเรื่องความรักหนูเลยเหรอ
มัน กูว่าเรื่องอื่นมึงน่าจะสนุกกว่า
เรื่องความรักมันเศร้า
มึงเป็นคนทุ่มเทเรื่องไร้สาระมากกว่าความรักกับกูว่า
จริงจริงจริง
ความเมาความอะไรก็ไม่รู้
แต่หนูไม่ได้เพิ่งเมาตอนที่แบบว่ามีคอแห้งพี่เข้าใจป่ะคือเมื่อก่อนเวลาเราไปเล่นเหล้าอะเหล้าเขาจะให้เพียว
เออ อืมกินอยู่แล้ว
เออ
เออเราก็กินกินหนูเคยเมาจนแบบเหมือนตีนหนูไม่เดินอะเหมือนแบบเราลอยได้อย่างเงี้ยหนูก็เคยมาแล้ว
อืม อืม เขาเรียกว่ามันถึงวันและเวลาที่โลกต้องรู้ไง
เออ
มันถึงมีไอ้คลิปที่แบกมึงออกไปอันนั้นแหละ
ทริปนั้นนะอีเอ็มก็ห้ามแล้วก็ห้ามหนูแล้วว่าคือท่าช้างเราไปใช่ไหมพี่คือหนูไม่เคยไปท่าช้างเลยไม่เคยกินแสงสว่างเลยแต่อีเอ็มก็ไปบ่อยเขาพูดหนูว่าอีจ้ามึงอย่ากินนะตัวเนี้ยแล้ววันนั้นเราเราเป็นคนห้าวอ่ะแล้วกระเทยมันก็เยอะเนาะแล้วเราก็แบบเอาสี่มึงกูสู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเป็นห้าวอ่ะแล้วกินกินกินทั้งพักตาเล่ไปเลยไปไหนไม่รู้เลย
อืมอืมอืม อืม คืออันนี้ไปที่ไหนตำนานที่นั่นคนจัดงานก็จะรู้ถามจ้าหน่อย
ไม่เหลือแล้วใครเออ
อันนี้ถามเข้าเรื่องแล้วนะ
นี่ผ่านเทปแรกไปแล้วนะนี่เทปสอง
อันนี้เทปสองแล้วเดี๋ยวกูตัดอันนี้ตัดลง TikTok แล้วอันนี้ได้ TikTok แล้ว ถ่ายอาจารย์คงอีจ้าเยี่ยมเป็นคนที่พูดเก่งมาก พูดเก่ง มันพูดได้ทั้งวันอ่ะ
ถ้าพูดดังอ่ะ ถ้าพูดดังอ่ะคือเรื่องตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เงียบๆไม่ได้หยุดพูดนะเรื่องคนอื่น
เออ เออนิทานคนอื่น อาจจะถามเรื่องความรักจ้ามามีมี
อืม
puppy love ครั้งแรกอ่ะมีความรักครั้งแรกตอนอายุแล้วเอออายุแล้ว
แอบชอบ ประมาณเจ็ดขวบหกขวบเจ็ดขวบเลยแอบชอบแล้ว
อือหือ
ปหนึ่งอ่ะ
อ่ะไม่ผิด
มึง
เออ
เด็กมากเลยนะ
เออแอบชอบเขามันจะมีตัวท็อปเลยก็คือไอ้ดาไอ้บิ๊ก
อืม อืม โอ้นี่มึงจำแม่นเลย
ไอเดียตัวท็อปเลยสามตัวเนี้ยที่แบบมันก็ชอบผู้หญิงคนนู้นคนนี้แต่มันไม่ได้ชอบเราหรอกแต่เราชอบมันและพี่ความที่เราชอบมันอ่ะหนูเขียนจดหมายหามันทุกวันแต่ไม่ได้ให้มันนะเก็บไว้ในกระเป๋าสามตัวเนี้ยเขียนในอันเดียวกันจดหมาย
อืม อืม เออ
สามคนเลย
เดียวกันเขียนสามคนเลยรวบ เออ
ความพ้นเลยเหรอ
สามคนชอบสามคนเลย <laughs> เขียนจดหมายอ่ะ
แต่ไม่ส่งให้
ไม่ส่งให้ไว้ในกระเป๋า
จำได้ไหมเขียนแบบพร่ำเพออะไรมึงต้อง
พั่มเลยแหละเพ้อเลยแหละแบบว่าเออเราชอบเธอนะอะไรไอเดียเขาจะเป็นเป็นคนขาวๆเออ
เหมือนแทนเอาใช้คำว่าเขียนแทนคำพูดที่
ที่อยากจะพูด
ใช่และเหี้ยมากคืออะไรรู้ป่ะคนที่เจอจดหมายคือใครรู้ป่ะแม่
อืม อืม
แม่หนู
อืม
แล้วเจอเป็นกรรมเลยแล้วแม่บอกมึงเขียนเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> แม่ปั่นจักรยานไปวัดบ้านเพชรอ่ะหนูเรียนวัดบ้านเพชรอ่ะเพื่อไปดูหน้าไอ้ดาไอเดียแล้วก็ไอ้บิ๊กเป็นใครลูกกูเขียนให้ทุกวัน
อืม แต่เขาไม่ได้บอกมันใช่ไหมก็แค่เลย
บอกดิตอนนี้หนูเขินมาก
เนาะ
กลายเป็นเป็นศัตรูกันไปเลยตอนนี้ <laughs> เราก็เลยกลายเป็นแบบเขินหรือแบบกูไม่ได้เขียนในเฮียแม่กูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
เออกลายเป็นศัตรูไปเลยเกลียดไปเลย
เหรอ
เออ
เราเกลียดเขาเอง
เกลียดเขาไปเอง
ทั้งทั้งที่มันเรื่องเกิดจากเรา
เกิดจากเรา ชอบ
ออกลูกพาน
ชอบเองแล้วเกลียดเอง
อืม หลังนั้นน่ะ
หลังนั้นเอามีแฟนจริงๆหนูขึ้นเอ่อมัธยมนะ
แบบ
มัธยมเนี่ย
อืม
คือตอนประถมหนูไม่มีแฟนเลยเพราะเหมือนหนูอะหาตัวเองไม่เจอเหมือนหนูจะเป็นทอมเหมือนหนูจะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนั้นมันไม่มีทอมอะโรงเรียนวัดบ้านเพชรอะเด็กมันน้อยมั้งมัน
อืม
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 ก็เลยแบบไม่มีแฟนเลยอะ
แล้วมึงชอบผู้หญิงหรือเปล่าตอน
ว่าไม่รู้ตัวพี่แต่มันไม่มีตอนนั้นเรายังไม่มีเพศทอมอะ
อืม
อืมอืม
เพราะว่าโรงเรียนเรามันเป็นโรงเรียนวัดอะใช่ป่ะเด็กนักเรียนน้อยๆอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะอะ
อืม วัยมหนึ่งนี่ก็คือวัยก็เริ่มเปล่งปลั่งในการก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะ
อ่า
เป็นยังไงมึงตอนนั้น
แดกเหล้าเลยมหนึ่งมหนึ่งปุ๊บไปเจอเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนก็ต่างโรงเรียนไงแล้วห้าวขึ้นไปแดกเหล้ากันชั้นสามชั้นสาม
หืม อืม ในโรงเรียนเลยนะ
แดกเหล้าขาวมหนึ่งอายุสิบสองแดก
อ๋อ
อืม
เหล้าขาวแดกแดกเราอะแดกแล้วเราเมาเราก็เดินลงมาได้แต่มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่ออีแก๊กกรีดอ้ายกรีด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 รู้อะ
คือรั่ว อืม
จนอาจารย์จับได้แล้วอาจารย์ก็ฝ่ายปกครองก็เรียกแม่ก็มาก็กินเหล้าตั้งแต่อายุสิบสองเลยคือครบเลยเป็นนักเรียนที่แบบว่ากินเหล้าเล่นการพนันแล้วก็มันจะมีแบบว่าห้อง
อืม
shop เหมือนเป็นห้อง shop อ่ะพี่ที่แบบ
เออเออเออ
อืม
ว่าสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเรียนเงี้ยมันก็จะเป็นกรงเหล็ก
อืม อืม
ใช่ป่ะแล้วเราเป็นเจ้าเราก็นั่งหันหลังให้
อืม
มันเหมือนแบบซิทคอมเลยพี่
อืม
เพื่อนก็แบบเอ้ยทำไมมันวางค่อยๆวางไพ่กันหนูบอกเป็นเฮียอะไรแล้วอีเฮียก็เปิดมาสิอะไรเงี้ยไม่มีใครเปิดเลยแล้วมันก็ชี้อย่างเงี้ยเราก็เห็นอ๋ออาจารย์พัชรีอยู่ข้างบน
อืม อืม อืม
เป็นอาจารย์อ่าที่ครูปรึกษา
แต่เล่นลงลงก็ลงเงินนี่แหละ
ลงเงินสิน่ะโดนละเออก็เป็นคนจบมหกที่คะแนนความประพฤติติดลบมา
อืม แต่ก็จบมาได้
จบมาได้ตอนแรกเกือบไม่จบเพราะอาจารย์จะไม่ให้จบแต่หนูเรียนดีไง
อ๋อเล่นดีแต่ว่าการพูดไม่ดีอ่ะแล้วตอนมัธยมอ่ะมันมีนับว่าสวยไหมอ่ะถ้ามึงให้ให้ความสวยตัวเองเต็มสิบ
แต่ความประพฤติไม่ได้ โอ้ หักหมดไม่สลดหักอีก <laughs> อุ้ยดำแล้วฟันเหยินนะพี่แล้วแบบเราเรียนโรงเรียนบ้านนอกมันต้องตัดผมงี้ใช่ไหมแล้วผมเราเป็นผมหยักโศกที่แบบเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีคุณภาพในตัวเลยอ่ะ
อืม เออเออ
มันสภาพมันไม่ได้อ่ะพี่ก็จะปะแต่ตอนมสามอ่ะมีคนมาชอบ
อืม
มันชื่อไอ้แบงค์มันย้ายมาจากโรงเรียนบางระจันวิทยาคมเป็นนักมวยมาด้วยนะเออมาชอบหนูและตอนนี้พี่อยู่อยู่พี่รู้จักเหรอ
อ่า
พี่หันมาไหม
มาคนดูดูกล้อง
เอานึกว่ารู้จักไอ้แบงค์แล้วตอนนี้
อืม
มันก็มาชอบหนูแต่หนูก็ยังแบบเออไม่ได้ชอบหรอกแต่ก็กระมิดกระเมียนแหละก็อยากเหมือนกันตอนนั้นนะนะเออเริ่มแบบชวนชอบ
อืมเขาเขาแล้วเขารูปพรรณสันฐานเป็นไง
ก็หน้าตาดีนะน่ารักอ่ะแต่ตอนนี้เราก็แบบเล่นตัวตอนนั้นเราก็เล่นตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ออกลูกตอแหลแล้วเอาง่ายนะพูดตาม
เออตอนแรกอะไรจริงๆก็อยากได้แหละแต่เราไม่รู้ว่ามันจะต้องยังไงอ่ะพี่เข้าใจปะตอนนี้วันวาเลนไทน์ไอ้แบงค์เขาเอาดอกไม้มาให้หนู
อืม
อืม
ดอกกุหลาบมาให้เราก็อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกดีแล้ว
ครั้งแรกป่ะนั่น
ครั้งแรกเลยสักพักหนึ่งคนโฮโลเลกันแบบว่าวิ่งกันชุลมุนอ่ะ
เออ
อืม
ไอ้แบงค์ไปต่อยกับเขา ไปต่อยไอ้โตไอ้
เอ้า
อืม
โตเป็นลูกพี่ลูกน้องหนูที่หนูเดินมาโรงเรียนทุกวันกับไอ้โต
อืม
แล้วไอ้แบงค์เอาดอกไม้มาให้หนูแล้วหนูไม่ได้แบบเออเราขอบคุณนะเรารักเธอเราอายอ่ะพี่
อืม
เราก็เออเอามาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในใจเรา
เออเฮ้ยเออ
เออ ชุ่ม
น้ำ
ฟูแล้ว
ฉ่ำเปียกหมดแล้ว
น้ำนี่เลยตอนนั้นโอ้โหหายอย่างนี้เลยแบบ
<laughs>
มันคิดว่าหนูอะเป็นแฟนกับไอ้โต
อ่าอ่า
มันเลยต่อยไอ้โตนั่นแหละต่อยไอ้โตนี่ก็เป็นเรื่องเลยคนก็เลยพูดกันเลยว่าแบบผู้ชายต่อยแย่งหนูอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะแล้วตอนนั้นเราไม่ได้ภูมิใจนะเราเขินอะแล้วหน้าเราดูกระจกแล้วเราแบบ
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยใช่วะ
แล้วเป็นไงก็หลังจากนั้นเป็นไงก็เคลียร์กันรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องแต่หนูไม่ได้คบกับไอ้แบงก์ก็หนูถึงได้บอกว่าหนูไม่ได้ชอบไม่ได้มี feel แบบว่าเออชอบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
อืมอืม
คือเราเป็น feel เด็กแบบกินเหล้าเล่นการพนันโดดเรียนชอบอยู่กับเพื่อนหนูเป็นคนติดเพื่อนแต่ไหนแต่ไรแต่ถ้าตอนมีแฟนจริงๆที่แบบมีแฟนเลยอ่ะคือตอนอายุสิบเจ็ดตอนประมาณสักมห้านั่นแหละเป็นลูกลิเกเหมือนกันนะ
ได้เรื่อยๆตอนอายุเท่าไหร่
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบอนุบาลเลยพี่ออกตามแม่แม่เป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาเหรอแม่เป็นลิเกมาก่อนเหรอ
พ่อแม่เป็นลิเกหมดเลยพี่
อืมไม่พ่อแม่จ๋าเป็นลิเก
นั่นแหละก็เล่นลิเกมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็ตอนมห้าคณะพ่อไปเล่นวัดสำเอกเราก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกลูกของเพื่อนพ่อเออนั่นลูกลิเกเหมือนกันแล้วเนี่ยเขาก็มาชอบเรา
รู้ลิเกเหมือนกัน ก็รู้ลิเกเหมือนกันแหละ อืม อืม
เออแล้วเราเป็นคนชอบคนเสียงดีอยู่แล้วพี่เข้าใจ feel นี้ปะ
อืม
อยู่ในอาชีพเดียวกันอ่ะแล้วเขายิ่งมีความโดดเด่นอะไรมันบางทีมันอย่างมันอาจจะมันน่าหลงใหลมันก็หน้าตาก็ส่วนหนึ่งอ่ะ
เออ ใช่ ใช่และตอนนั้นก็บ้าโทรศัพท์ด้วยซื้อโทรศัพท์ใหม่
ยุคนั้นนั่นอะไรโทรศัพท์อะไร
อุ้ยหนูซื้อใบไม้เลยนะ
อืมสามสาม
โอ้รวยนี่นะ
ไม่ได้รวยเออพี่ใบไม้อะก็เลยแบบเวลาอันนี้มาชอบปกติยังไม่ให้เบอร์ใครหรอกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาอยู่แล้วรอให้คนมาขอเบอร์
อ่ะ อืม
<laughs> บ้าโทรศัพท์ไอ้นี่เขาหลงมาพอดีแล้วก็ให้เบอร์ไปเลยไงนั่นแหละนั้นนั้นคือเป็นความรักที่รู้สึกว่าเอออันนี้เรียกว่าแฟนแล้วก็มีความรักต่อจากนั้นมีความรู้สึกว่าเอออันนี้เรียกว่าแฟนเลยบาบาเนาะพี่เนาะ
ห่างกันนานไหม
หนูไม่ได้เว้นเลยหนูว่าหนูเป็นคนเจ้าชู้เว้ยตอนนั้นนะ
อืมตอนนี้ด้วย
อะไรเนี่ย อันนี้ตอนนั้นอะหนูว่าคบกับไอ้นี่ใช่ไหมแต่หนูไปเจอคนอยู่คนหนึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีแล้วสูงแล้วร้องเพลงดีแล้ว
อืม
อันนี้
เป็น
อืม
สเปคไหม
เจ้าของวงดนตรีสเปคเลยนี่สเปคเลย
ชอบผู้ชายร้องเพลง
อืม
สเปคเลย
เพราะ
อืม
และดูแบบ bad boy ดูแบบชอบผู้ชายเจ้าชู้อะ
อืมอืม
ตอนนั้นอะเฮ้ยนี่สเปคเลยว่ะทั้งนั้นนี่มีแฟนนะหนูคุยกับไอ้คนนี้เลยคุยไอ้นั่นมีแฟนหนูบอกว่าพี่เอาไงมันบอกว่าเดี๋ยวมันเลิกกับแฟน
อืม
หนูบอกฮะมันบอกเลิกกับแฟนคือมันมีปัญหากันอยู่แล้ว
อืม
มันก็ไม่เลิกกับแฟนให้เลยเว้ยเฮ้ยไอ้เฮียเราก็แบบโอเคได้ความเฮี้ยของหนูคืออะไรรู้ปะหนูก็ประชุมสายกับแฟนหนู
อืม อืม
และประชุมสายกับไอ้นี่ด้วย และหนูบอกแฟนหนูว่ากูชอบพี่คนนี้แล้วมึงไม่ต้องมาชอบกูแล้วเลิกกูไปเลย
อืม
และไอ้นั่นเขาก็เป็นนักเลงไงไอ้แฟนหนูอะเป็นนักเลงที่แบบหัวหัวไม้อยู่แล้วอะ
อืม เออ
ยกพวกมาเต็มหน้าโรงเรียนหนูเลยอะจะมาตีไอ้นั่นอะแต่นั่นไม่ได้เรียนที่นี่นะเขาอยู่แสวงหาเขาเป็นแบบเป็นพวกแบบเขาโตกว่าหนูเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะแต่หนูก็เลิก
อืม อืม
ทั้งนั้นที่หนูแบบมีแฟนเรารู้สึกว่ารักแฟนมากเลย
อืม
แต่เราก็เลิกเลยพอเราเจอสเปคอะตอนนั้นอะ
อืม
เออแล้วความเฮี้ยคืออะไรรู้ปะสรุปไอ้คนที่หนูเลือกเนี่ยยิงหนูเลย
ฮะ
ใช่
คือไงวะยิง
นางกลับ
ว่าหลังจากเลือกเคลียร์ปัญหาอะไรจบแล้วก็คือคบคนนี้
เคลียร์ละ คบไอ้นี่เลยคบไอ้นี่เลย
อืม อืม
เออ
คือแบบคบแบบแม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่บ้านนางไม่ชอบหนูเพราะรู้สึกว่าหนูว่าเป็นเป็นแค่นักร้องดนตรีเพราะบ้านเขาเป็นครู
อืม อืม
อ่าเป็นครูเป็นข้าราชการเออเราก็ไม่เป็นไรหรอกเออไม่ชอบตอนนั้นเนอะเออเราก็เออเข้าใจอะไรเงี้ยเออแต่หนูไม่ได้อยู่บ้านเขานะก็
บารมีไม่ค่อยได้ อืม
ก็เป็นแฟนกันคบหากันปกติทั่วไปตอนแรกอะแม่นางไม่ได้ชอบแฟนเก่านางหรอกแต่ด้วยความที่ไม่ชอบเราอะพี่เข้าใจปะก็เลยไปชอบแฟนเก่าก็เลยแฟนเก่ากับ
อืม
ยุบอ่าอ่า
เออกลับมาดีกันพอกลับมาดีกันแล้วเรารู้นี่นี่เราโทรไปเบอร์บ้านมันเราก็ถามว่าเออพี่คนนี้ไปไหนแม่เขาบอกว่าเออไม่อยู่บ้านเราก็โทรไปเบอร์มันมันก็ไม่รับอะไรเงี้ยแล้วบ้านมันกับบ้านเราห่างกันสองกิโลกว่า
อ่า อืม อืม อืม
เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าแกพูดชื่อผู้หญิงคนนั้นมันด่าพ่อแม่เราเป๊กบอกโอ้ได้สิขับสแมัชไปกันแล้วสองคนพี่น้อง
เออ <laughs>
แต่คูณสองในอีนี่มาอีกตัว
หนูขับเออ หนูขับปุ๊บเป๊กนั่งท้ายเป๊กว่าแกต้องใจเย็นๆนะถ้าเราเจอมาเราอย่าบุกเข้าไปในบ้านนะ
อืม
น้องไม่ได้เดี๋ยวเจอบุกลุกหนูบอกเออเออเออจอดรถปุ๊บอีเป๊กเขาลากไอ้นี่เลยบ้านเขาเป็นไอ้นี่ไงวงดนตรีใช่ป่ะมันก็จะมีตะเกียบนั่งร้านอะ
อืมอืม
ลากตะเกียบนั่งร้านมานายมานี่ฟาดแบบใต้บ้านเขาอะ
แล้วเสือกห้ามเขาแล้วเสือกปีเข้าไป
เขาหาผู้ชายไม่เจอผู้ชายอยู่บนบ้าน
อืม
ผู้ชายอยู่บนบ้านเป๊กก็ด่าด่าด่ามึงด่าเป๊กมันคิดว่าอีนั่นด่าพ่อแม่ไง
อืม
อืม
เพราะเราใส่ไปแล้วอะไรไปงามไงโอ้
อืม แต่จริงๆแล้วไม่ไม่มีได้ไม่ได้ด่าหรอก
เออไม่ไม่ด่าหรอกเออกูเดือดที่มันมาดีกัน <laughs> แล้วตอนนี้ตอนเย็นพอตีกันเสร็จแล้วปุ๊บตอนเย็นแล้วกวนส้นตีนอีกเราก็ไปอีกพวกหมู่เราเยอะเราก็ไปไปขี่วนอยู่นั่นเองผู้ชายมันคงไม่ไหวอ่ะมันเลยยิงหนูเลยอ่ะ
อืม อืม ยิงยังไงวะจ๊ะ
ยิงยังไงอ่ะ
ยิงเลยอ่ะแต่ไม่โดน
เอาปืนยิง
ป้ายิง
ยิงเลย
ขึ้นเลย
แต่ไม่โดน
ไม่โดนก็อาจจะยิงคู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่มัน
อ่ะเขามองได้
อืม
คือปืนอ่ะ
สองอย่าง
ใช่
อืม
ยิงจะไม่โดนกับยิงขู่
เออก็เลย
แล้วไง
พอ
ก็
พอปัง
ด้วยความ
พอปังก็เลิกเลย
อืม
ไม่ยุ่งเลยพอรู้สึกแล้วเดี๋ยวตาย <laughs> ไปข้างหน้าดีกว่าจะเข้ายังนี่กับแกบกับแกบ
ตั้งสติ กันหมดเลย ได้ได้แต่ว่าแต่ตอนนี้มาสวยแล้ว
เออ
สวยได้ไงเนี่ยอยากรู้
ก็สวยจ้ะอันนี้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้ถามเฉยๆว่าสวยได้ไง กูถามมึงว่ามึงสวยได้ไง
ก็มีหลายอย่างถ้าเริ่มแบบผิวก่อน
อ่ะมึงมาขนาดนี้แล้ว
ก็ผิวก่อน
เอาเลย
ผิวก็มาจากสครับก่อนเลย
มันขายสครับตั้งแต่ Facebook นะ
นี่
ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
อันนี้สครับเป็นสครับเกลือ
อืม
ชื่อเจคาวอันนี้ก็เป็นโลชั่นโลชั่นก็เจคาว
อ่า
นี่โรชาติทำอะไร
โลชั่นเอาไว้ทาตัว
อ่า
หลังจากสครับแล้วอืม
อันนี้เป็น booster นะคะ
อ่า
ทาตัวเช้าเย็นได้เลยแล้วก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม อืม
เร่งผิวขาวผิวใสนะคะพิมพ์ได้เลยเจคาวจบอ่ะอันนี้จบไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะคุยเรื่องอื่นก่อนเรื่องนี้พอก่อนอ่ะ
อ่า อ่าเจ็ก ฮะ
พักก่อนเบรกเบรกเบรก
เดี๋ยวตัวอื่นค่อยมา อ่ะคุยเรื่องอื่นไปต่อ
คนดูกำลังไปกับมึงเลยเนี่ย
อ่ะตัวอื่นอ่ะไปตัวอื่นเลยอ่ะอันนี้เป็นตัวใหม่อันนี้เป็นตัวใหม่
เดี๋ยวคุณ อันนี้ไทยไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้กิน
อ๋อ มองไม่เห็นเลย
เนี่ยเฮ้ยขายไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ยังไงนี่อะไร
อันนี้เป็นตัวกิน
อืม
นะคะใครที่แบบว่าสายปาร์ตี้สายดื่มกินเหล้ากินเบียร์กิน
อืม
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 เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีกาแฟกับไฟเบอร์กาแฟตัวนี้นะคะเช้ามากินเลยหนึ่งซอง
อืม อืม
อืม
ไฟเบอร์สามารถกินได้ทุกวันนะ
อ่า
ไฟเบอร์เนี่ยกินแบบว่าก่อนนอนหนึ่งซอง
อืม
อืม
และโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือซื้อหนึ่งห่อแถมหนึ่งห่อ
อ่า
คุณจะเลือกไฟเบอร์กับไฟเบอร์ก็ได้กาแฟกับกาแฟก็ได้หรือว่าจะเลือกกาแฟหนึ่งไฟเบอร์หนึ่งก็ได้
อ่า อ่า
เออ
สองร้อยเก้าสิบบาทนั่นแหละ
กินนี้เสร็จ เหยาะ
เหยาะอันนั้นต่อแล้วก็เอานี้ผสมหน่อยอะไรอะ
อ่า
<laughs> ขายไม่ได้แล้ว
อ่ะต่อ
อ้าวเราต่อไป
ที ทีนี้ถึงไหน
ก็จบไปความรักมัธยม
เออแล้วหลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆอืม
เข้ามหาลัยสิเริ่มแล้วเริ่มแรดแล้วตอนนี้แรดเต็มตัวแล้ว
เริ่มสวยแล้วเริ่มผิวเริ่ม
มึงมาสวยตอนไหนอะจริงๆที่ที่มั่นใจว่าตัวเองสวยอะ
ก็ตอนที่
<laughs> ใช้เจขาว
พี่เอาจริงๆอะตอนนั้นหนูคิดว่าหนูสวยตลอดเลยแต่ตอนนี้กลับไปดูรูปตัวเองอะเฮียคือแบบใส่คือแบบมันไม่ได้คอนแทคเลนส์มันคือ
อืม
big eye แบบเหมือนไม่มีตาขาวเลยอะพี่
ใหญ่มาก
อืม
แล้วสีน้ำเงินอะชุดหนูชอบใส่แบบสีเขียวสะท้อนแสงชมพูสะท้อนแสงแดงอะไรอย่างเงี้ยมหาลัยความแสบของหนูคือหนูมีแฟนมีคนมาจีบหนูชื่อพี่บอยอันนี้เรา
อืม
อืม
เราได้มันเกิดยี่สิบเจ็ดมกราปีหนึ่งปุ๊บ
อืม
ไปเล่นป๊อกเด้งไปเล่นป๊อกเด้งกับวิศวะไฟฟ้า
อืม อืม
ไปเล่นหอเสน่ห์
อืม
หอเสน่ห์เป็นหอชายก็ไปกับเพื่อนเรา
อืม
อืม
แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อตั้มก็หน้าตาดีดูแบบโอ้ย bad boy อะไรเงี้ยเออก็ก็เริ่มละเริ่มแบบแต่เราเป็นเจ้าไงเราก็เริ่มเออป๊อกเด้งปุ๊บเราก็เด้งโชว์เลยอะไรเงี้ยแรดตามสไตล์เราอะไรเงี้ยตอนนี้ไอ้ตั้มเนี่ยคุยกันไปเรื่องวันกงวันเกิดอะไรเงี้ยไอ้ตั้มเกิดยี่สิบเจ็ดมกรา
อืม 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 อืม
อืม
เราก็คิดแผนแผนขึ้นมาในหัวเลยปุ้งเกิดวันเดียวกับแฟนกูเลยเฮียแล้วถ้ากูคุยกับมันกูก็ happy birthday ทีเดียว เออตอนนั้นคิดอย่างนี้เลย พี่คิดดูความเฮี้ยหนูตอนนั้นอะ
ความพี่มีตลอดเลยนะตั้งแต่เล่ามา
แล้วเพื่อนหนูชื่ออีจารีกับอีเจี๊ยบอีจารีเนี่ยเขามีแฟนชื่อไอ้เบิร์ดซึ่งเรียนวิศวะไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม อืมอืม
อืม
เออหนูบอกมึงไปบอกเบิร์ดซิว่าเออไอ้ตั้มมึงมีแฟนเปล่าแน่เริ่มแล้วอีพวกนั้นก็เริ่มเป็นพ่อสื่อแม่สื่อกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้คบไอ้ตั้มด้วยคบคู่ขนาดมาเป็นสองปีอะ
อืม อืม
ฮะ
ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ทั้งคู่
ไม่มีใครรู้ พอขึ้นยี่สิบหกปุ๊บเอามาแล้วขึ้นแล้วไฮไฟขึ้นแล้ว happy birthday ที่รักอะ นี่ก็ดีใจกันใหญ่เลยสอง
จบ
ที่รักสองฝั่งก็ดีใจ
คนจบ สองฝั่งดีใจกันใหญ่เลยแต่ไม่ไปไปกันที่รักไหนเลยตอนนั้น
อืม
<laughs> ไปไม่ได้ แต่ตอนนั้นหนูเป็นจ้าแล้วนะเพราะหนูเข้าปีหนึ่งหนูเป็นจ้าหนูก็เริ่มมีงานเยอะแล้ว
เออ
อืม
แต่กลับจากงานหนูก็จะมาเล่นไพ่กินเหล้ากับเพื่อนหนูอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมอืม
เออนั่นแหละ
อืม
คู่ขนาดมาเลยมาโป๊ะตอนอะไรรู้ป่ะพี่บอยเป็นแฟนเราอะเนาะมาห้องเรามาหอเรา
อืม
แล้วเราอะก็ซ่อนเอ่อโทรศัพท์ไว้ในกางเกงในแล้ว
อืม
อืม
ชั้นกางเกงในแล้ว
อืม
อืม
ก็คิดว่าผู้ชายมันไม่มีหรอก
เออมาค้นอะไรอย่างเงี้ย
เออผู้ชายมันไม่มีมาค้นหรอกไอ้เฮีย
อืม
อืม
ในกางเกงในเฮียโรคจิตหรือเปล่าไอ้สัตว์
อืมเออ
เออ
ไอ้เฮียนะค้น ในกางเกงในซึ่งหนูไม่มีปฏิกิริยาที่ให้มันรู้เลยนะว่าหนูมีคนอื่นอ่ะเพราะหนูวางตัวกับไอ้ตั้มแบบว่ากูมีระยะนะกูนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีอะไรที่มันจะรู้ได้อ่ะมันไปค้นยังไงไม่รู้
อืม อืมเออ อืม
แล้วมันไปเจอโทรศัพท์
อืม
มันไม่บอกหนูด้วยนะมันอ่ะขาดการติดต่อหนูไปเลย เราก็เลยถามเพื่อนเราอีส้มอ่ะอีส้มเพื่อนหนูเนี่ยเขามีผัวชื่อเอ็มซึ่งไอเอ็มเป็นเป็นเพื่อนพี่บอย
อืม อืม
อืม
แล้วก็ถามไอ้นั่นก็เลยบอกมาว่าไปเจอโทรศัพท์ในเก๊ะกางเกงในแล้วก็เห็นหมดเลยรู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ๋อโอเคก็ไม่กล้าโทรไปเลยถ้าตอนนี้พี่บอยดูอยู่ก็ขอโทษพี่บอยด้วยนะคะ
อ่า มีหลายคนที่มึงต้องขอโทษนะ
เหรอแล้วเขาก็จบ
นี่ขอโทษผู้ชายหมดทุกคนเลย
เขาก็จบไปเลยเหรอ
จบไปเลย
แล้วยังไงต่อพอพอพี่บอยหายไปปุ๊บ
อืม
ก็คบกับตั้มเพราะไอ้ตั้มก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วยี่สิบเจ็ดยัง
อืม
happy birthday ที่รักอยู่ปะ
ก็ happy birthday ที่รักเหมือนเดิมหนูเป็นผู้หญิงที่ไม่ไม่ตามผู้ชายส่วนมากผู้ชายจะตามเรากิจกรรมเยอะเกินและเป็นคนที่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ไม่โทรไม่รายงานไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีอ่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ในฐานะที่แฟนเป็นแฟนอ่ะ
อืม
ไม่ดีเลยอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วตั้มแล้วตั้มจบยังไง
จบที่ว่าหนูก็ไม่มีคนอื่น
ไปต่ออีกเราก็ไปเรื่อยๆ
เออไปเรื่อยๆไปอีก
ถ้าคุณไม่รู้สึกไม่โอเคกับมันกูก็ไป
ใช่
แล้วเขาไม่เสียใจหรอวะ
อุ้ยเสียใจตั้มก็เสียใจตั้มก็เสียใจแล้วพ่อแม่เขาก็ดีนะดีแบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็
อืม เออ
แจงคุยจ้าแจงคุยจ้าก่อน
เสียใจ
หาที่ขี้พี่หน่อยหาที่ขี้พี่หน่อย
พี่พี่ปวดขี้เหรอ
โอ๊ยขี้แตกก็วนไปบ้านอีจ๊ะสิบ้านอี
จริงๆ อะไรไม่เป็นไร
เออ
จ๊ะใกล้สุด
พี่ปวดขี้มาเนี่ยเห็นไหมพี่แค่จับกาแฟ
เหรอ
โอ๊ย
แล้วไฟเบอร์หนูพี่พี่ปวดขี้
แค่เห็นเขาปวดขี้แล้วอะ
เห็นไหม
นี่กูยังไม่ได้แดกกันเนี่ย
มันมีผลต่อลำไส้ขนาดนี้เลยนะ
พี่ยังไม่ได้แดกเลย
กูปวดแต่ตอนไหนรู้ป่ะตั้งแต่ตอนยิงอ่ะกูกูกู กูมาแต่ตอนยิงนะแต่กูพยายามกูพยายามลูบขาไอ้มันจะมาแบบกักๆหรือเปล่าหรือมันจะมาแบบไอ้เหี้ยแม่งมามาเต็มว่ะ
คุยคุยกันไปปวดขี้
เออปวดขี้
มาร์กเอาไว้ด้วยนะจบที่พี่ตั้มอ่ะ
ไป
เออหลังจากที่กูขี้เสร็จแล้วก็มาแล้ว
ก็ก็ตั้มเนี่ยก็คบมาระยะหนึ่งแต่พอเข้าวงการปุ๊บพอขึ้นปีปีสองพี่ปีสองอะไรเงี้ยเข้าอาสยามคือหนูเข้าอาสยามหนูทอมแล้วหนูเลิกกับตั้มเลยเริ่มเข้าวงการทอมละ
อืม อ่ะ
ทำไมถึงไปเป็นอย่างนั้น
พี่คืออยู่ๆอ่ะคือเราอ่ะก็หนูบอกแล้วว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปเส้นทางไหนอะไรเงี้ยมันมันมีความแบบไม่ได้รู้สึกว่าชอบผู้ชายแบบเออเห็นแล้วจ๋าเลยอะไรเงี้ยพอเข้าอาสยามปุ๊บเจอทอมปุ๊บคบทอมแล้วแบบเฮ้ยมันมันมันผิดแปลกเลยนะพี่ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะ
อืมเนี่ยเนี่ย อืม อืม เข้าใจพี่เข้าใจ
อืม
คือแม่งเป็นอะไรที่แบบจริงๆแล้วหนูว่าการคบทอมแม่งเข้าใจชิบหายเลยอะ
เพราะเขาเป็นผู้หญิงไง
ก็มันผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงไง
ใช่พี่เข้าใจมากเลยแล้วแบบว่าการเอาใจใส่การนู่นนี่นั่นการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
เต็มที่
มันเต็มที่เลยและบางทีแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยบางทีผู้ชายนะมึงเหมือนไม่รู้เลยมันไม่รู้ส้นตีนอะไร
อืม
<laughs> โอ้โห
เลยอะเหมือนแบบ
อย่างอาทิเช่น
ไม่ทุกเรื่องไม่ต้องอาทิเช่นหรอกแค่แค่แบบว่าบางทีเอ่ออย่างทอมอย่างเงี้ยเรามองหน้าเขาเขารู้เลยว่าอ๋อเราต้องการอันนี้อย่างสมมุติว่ากาแฟเช้ามาอย่างเงี้ยผู้ชายไม่เคยแบบมาชงกาแฟให้เรานะทอมอะรู้เลยว่าเดี๋ยวเราจะตื่นประมาณไหนเขาจะตื่นมาชงกาแฟให้เราตั้งแต่เช้าและเตรียมให้เลยและเขารู้ด้วยว่าเราไม่กินร้อนมากเรากินอุ่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเป็นแบบนั้น
อืม เขามี detail
เลิกจากทอมหนูก็เป็นทอมเป็นทอมเป็นทอมมาเรื่อยๆจนมามีพี่แจ็ค
เนอะ
นั่นแหละหนูคบทอมมาตลอด
ทอม
เนอะ
เออ
ไม่เอาผู้ชายเลย
ไม่เอาผู้ชายเลยตอนนั้นอะจนมามีพี่แจ็คก็แหละคือพ่อกับแม่ anti เมื่อก่อนเนี่ยเขา anti เลย ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงมันเป็นไปไม่ได้พี่เข้าใจว่าบ้านนอกคอกนาและพ่อกับแม่ก็จะมองว่าและสิ่งที่เราทำมาเราจะไปให้ใครถ้าไม่มีลูกมีหลานมีนู่น
อืม วัฒนธรรมอ่ะง่ายๆอ่ะ
เออบ้านนอกคอกนาเราอะซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่ามันคือความสบายใจนะตอนนั้นหนูสบายใจและหนูมีความสุขกับการแบบคบทอม
เขาก็ไม่ได้เป็นเราเขาก็ไม่รู้ไงแต่เขาเขาไม่ได้ผิดเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก
ไม่รู้หรอก และตอนนี้พ่อกับแม่หนูร้องไห้เลยนะ
อืม
ตอนนั้นอะขอหนูเลยเรื่องทอมตอนนั้นอะย้อนไปอะตอนนั้นอายุประมาณสักยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ร้องไห้เลยว่าให้หนูเลิกทอม แล้วเราอะพ่อแม่ที่หนึ่งอะแล้วพ่อแม่ว่าเออผู้ชายใครก็ได้แต่ต้องเป็นผู้ชาย
อืม
เออพ่อแม่ไม่ว่าแล้วมีแฟนพ่อแม่ไม่ว่าก็เลยมาเป็นพี่แจ็ค
อืม
อืม
นั่นแหละพอเป็นพี่แจ็คเอาอีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ไม่ได้อีกแล้วเริ่มอีกแล้วอีกแล้วแต่พอเลิกกับพี่แจ็คมาตอนนี้เขาเขาโอเคละเขาแบบเออจะ
อืม
ปล่อยละ
คบจะคุยกับใครอะไรเงี้ยคุยกับทอมเขาไม่ว่าอะไรเงี้ยเขารู้ละว่า
เอาที่ลูกสบายใจละ
สบายใจแล้วเออไปเยอะๆไป
แล้วในความรักเจ็ดปีอะจ๊ะ จะรู้สึกเสียดายอะไรไหม
เสียดายไม่น่าเปิดตัวเลยตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นอ่ะหนูไม่น่าเปิดตัวเลยเอาจริงตอนนั้นใครห้ามก็ไม่ไม่ฟังเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นเราเป็นลูกทุ่งและขายเซ็กซี่ด้วยตอนนั้นอ่ะพี่ก็ใจปะเออแล้วการที่เราเปิดตัวแรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหนูว่าเราก็ยังต้องยอมรับนะว่ามีมีผลกับงานยุคนั้นอ่ะนะณตอนนั้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอเลิกมาแล้วเราย้อนกลับไปดูตัวเองในสิ่งที่เราโพสต์เรานู่นนี่นั่นหนูว่ามันมันแรงเกินเพราะในฐานะเรามันเป็นแค่แฟนกันอ่ะ
อืม อืม
อืม
มันไม่ได้ผัวเมียที่แต่งงานกันและเป็นครอบครัวพี่ก็ใจฟีลนี้ปะ
อืม อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อคิดอย่างแรกเลยที่คิดได้แล้วก็อย่างอื่นเหรอให้มีความรู้สึกว่าตอนนี้อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขมากกว่าตอนมีแฟนมันเหมือนมันอิสระมากอะพี่ชีวิตหนูอิสระมากหนูอยากทำอะไรหนูทำหลักๆหนูเป็นคนติดเพื่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แต่สุดท้ายพี่ว่าตอนนี้พอถึงเวลาตอนนี้จ้ารู้แล้วแหละว่าอ๋อเหี้ยสิ่งนี้มันคือสิ่งที่กู
ต้องการแต่ก็ยังต้องการคนคุย
อ่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วคือตอนนี้จ้าวางวางความรักของตัวเองไว้ไง
อืม ไม่วางเลยตอนนี้เอาแค่ความสบายใจหนูว่าหนูวางชีวิตหนูไว้ดีระดับหนึ่งแล้วที่ชีวิตหนูหนูหนูว่าหนูเป็นคนไม่มีภาระและหนูวางอนาคตของหนูไว้แล้วคนที่จะเข้ามาคบกับหนูอะหนูขอแค่ความสบายใจ
อืม
support หนูในเรื่องของความรู้สึกหนูอย่างเดียวเลย
อืม ลูกเลิกอะไรก็ไม่ได้อยากจะ
ไม่อยากมีเลย
อืม
ลูกเนี่ยไม่มีวางแผนเลยแต่อยากให้พี่เป๊กมีลูกอยากมีหลาน
อืม
อ่า
อยากส่งหลานเรียนวางอนาคตหลาน
อืม
ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าไปอยู่กับพี่สาวเราดีกว่า
แต่ไม่อยาก เออ
ดูความรักของจ้าคบใครอะไรดูดูเหมือนไม่ได้มีอะไรข้างหน้านะแต่จริงๆแล้วจ้ามันวางอนาคตตัวเองไว้
มันวางอนาคต
ตัว
มากกว่า
ไว้หมดแล้ว
แล้ว
ยิ่งตอนนี้เราสวยแล้วหาคนใครเข้ามาง่ายแล้ว
สวยเพราะอะไร
ก็ถ้าเรื่องหุ่นเลยก็มานี่ก่อนถ้าเรื่องหุ่นก็ต้องเป็นกาแฟก่อนเลย
อ่า มึงหยิบอะไรได้มึงหยิบก่อนเลยนะแต่ที่จะรอนิดนึงนะ
เออได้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  เอากาแฟก่อนเลยถ้าเรื่องหุ่นก็เป็นกาแฟเลยนะคะเป็นกาแฟจ๊ะกับไฟเบอร์จ๊ะนะคะ
อ่า
อืม
เช้ามาดื่มเลยหนึ่งซอง
อืม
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 กาแฟตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีไขมันทรานไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม อ่า
อืม
นะคะช่วยเรื่องการเผาผลาญแล้วก็คุมหิว
อืม
อ่า
อิ่มนานนะคะ
ครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ค่ะ
อืม
ก็กินตอนคืนหรือว่าตอนเช้าก็ได้หกชั่วโมงก็ถ่ายเลยเข้าห้องน้ำเลย
อืม อ่า อืม
นะคะไม่ปวดบิดตัวนี้นะคะแล้วก็มีอาร์ติโชกที่บำรุงตับด้วย
อืม อืม
เออ
นะคะตอนนี้ซื้อหนึ่งห่อแถมหนึ่งห่อนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท
อืม อืม ครับ
อืม
อ่ะและตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นกับสครับนะคะอันนี้เป็นสครับของจ้าเองนะคะชื่อแบรนด์ว่าเจคาวนะคะ
ผิว
อืม
เป็นสครับเกลือที่ไม่บาดผิวเลยเพราะว่าเป็นเกลือจากทะเลเดดซีนะคะแล้วก็ไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติกลิ่นเปปเปอร์มินต์
อืม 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 อืม
อืม
อืม
นะคะเวลาขัดขัดจะมีความเย็นไม่ต้องตกใจหนึ่งอาทิตย์ขัดแค่สามครั้งเท่านั้นเอง
อืม
อืม
สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ครับสิบ ครับสามร้อยสิบเก้าบาท
พิมพ์ว่าเจข่าว
อือหือ
นะคะต่อด้วยนี่เลยค่ะโลชั่นโลชั่นตัวนี้เป็น
อันนี้ปั๊บ
booster นะคะทาเช้าเย็นตอนนี้นะคะเป็น booster ที่แบบว่าเร่งผิวขาวผิวใสผิวเนียนผิวนุ่มเหมาะมากๆหน้าหนาวมี
อืม
อือหือ
โปรโมชั่นคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์ได้เลยว่าเจข่าวจบเงินอะ
โอ๊ยกระเป๋าจุจังเลยกระเป๋าของอะไรคะเนี่ย
กระเป๋าก็ของจากเออจากพี่แจ๊ดนะคะสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะ
เออ
เจ เอส พี เค เค
เออ
เออ
ไม่มีร้านด้วยมึง
ไม่มีร้านก็เฮียแล้ว
เจ พี เค Store ครับไปดูกันมีอะไรอยากจะ
อืม
บอกผู้หญิงที่เห็นเราเป็นไอดอลไหมเรื่องผู้ชายเยอะเนี่ย
โอ้เรื่องผู้ชายเหรอไม่ใช่เยอะไม่หรอกบางคนอ่ะชอบโฟกัสที่เรื่องความรักหนูจะบอกว่าความรักจริงๆอ่ะมันมีความรักได้หลายอย่างแต่คนชอบมองว่าความรักผู้หญิงกับผู้ชายหรือมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่มีแฟนเราตายแน่ๆแล้วชอบกินยาตายกันนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งกินยาตายเพราะยังไงชีวิตเราต้องตายอยู่แล้ว
อืม
อืม
เราตายแน่ๆล่ะเรา
อืมเมื่อไหร่ไม่รู้
โยก โยกมาที่อดตายกันดีกว่า
เออ
เออ
<laughs> เข้าใจปะหนูว่าจริงๆชีวิตเราอ่ะเราทำตัวเราให้เข้มแข็งแล้วเรามีเงิน
อืม อืม
อืม
อืม
หนูว่าเงินมันสำคัญมากหนูจะบอกให้ว่าเงินมันซื้อความสุขได้จริงๆเว้ยอย่ามาดัดจริตจริงๆคือเงินซื้อความ
อืม อืม อืม
อืม
สุขได้เลย
อืม
อย่างเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เงินใช่ไหม
อืม
ใช่
พี่ถึงได้บอกว่าเราอย่าไปโฟกัสความรักเกี่ยวกับเรื่องแฟนอย่างเดียว
อืม
อืม
พ่อแม่อ่ะพ่อแม่ไปเที่ยวกับเราไม่ได้เพื่อนไง
อืม
อืม
ใช่ปะจะไปมองว่าเออเพื่อนก็มีแต่เพื่อนกินเออให้มันมีเพื่อนไปกินเถอะ
อืม อืม
เออ
มึงจะมาเพื่อนตายทำเหี้ยอะไรล่ะตายกันไปแล้วก็คุยกันไม่ได้อีสัตว์อีนั่นขึ้นสวรรค์นรกก็ไม่รู้อีดอกเลิกพูดเดี๋ยวเพื่อนตายอ่ะให้มันไปกินกับมึงเหอะอย่างเงี้ยพี่เข้าใจปะเพราะฉะนั้นไปโฟกัสอะไรที่มันทำมีความสุขแล้วแบบไม่เดือดร้อนใครอยู่ด้วยตัว
เออ เออเออเออ เออ
ใช่
เราเอง
ถูก
ไปเที่ยวอ่ะกูมีตังค์จ่ายอ่ะตรงนี้กูอยากซื้ออะไรกู
เออ
ใช
ซื้อ
่
ใช่
จากเงินเราไม่ต้อง
อืม
อืม
โฟกัสเรื่องตรงนั้นเลยเดี๋ยวเรามี
ใช่
ผู้ชายเราก็ซื้อได้
ความสุขเอง
เออใช่หาสุจริตเอา
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หนูพูดตรงๆนะแล้วบางคนชอบมองว่าเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็ไปจบซื้อผู้ชายอ่ะกูก็บอกแล้วว่าเงิน
อืม
อืม
มันมีความสุขได้กูก็พูด
เออ
เออ
อยู่ใช่ปะเออเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโฟกัสเรื่องความรักมากขนาดนั้น
อืมถูกต้องถูกต้อง อืม
อืม
แต่ถ้าใครที่มีความรักดีอยู่แล้วมันมันมันคือความโชคดีแค่นั้นเอง
แล้วก็ไปต่ออืม รักษาเอาไว้อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องด้วยอางี้จะมารถพี่ก็นี่เหมือน
อ่ะวันนี้เออสนุกสนาน
อะไรอ่ะ
มาเซ็นอวยพรพี่อีกครั้ง
เออ
พี่กะว่าเดี๋ยวถ้าพี่อายุประมาณสักแปดสิบเนี่ยพี่จะเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ดูเดี๋ยวพี่
แล้วพี่จะได้อยู่ถึงแปดสิบจริงๆเหรอ
พี่อยู่เอาพี่อยากโอ้ยอยู่ถึงแปดสิบแหละ
แดกเหล้าขนาดนี้กูว่าอยู่เตียงข้างงั้นบอกมึงสองคน
เมา
ตื่นมาอ่ะเขียนอวยพรพี่เฉย
เอาข้างๆ อี เอ็ม
ฮะ
ว้าว
เอ้ยไม่ใช่อยู่ข้างเราข้างข้างหลังสิ
อ้าวนี่ ดีเอ็มแฟนเก่ากูนี่แฟนเก่ากู
นี่แฟนเก่านะคนแรก
เอามาออกกับแจง
หรอ
ใช่
เออหนูดูแล้วแฟนเก่าพี่อ่ะ
แต่มันเป็นเพื่อนแจงไง
เออ เออ
เออหนูดูแล้ว
ไอ้ไหนขาสั้น
มึงก็ไปหน้าอื่นไปอีหูอีควายเอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยรักกันนานจะดาน
เออเนี่ยเนี่ยว่างแล้วเนี่ยอะ
อ่ะมึงหาสิอ่ะมึงหาสิ
นี่ไงก็
มึงเปิดให้กูดูอ่ะหน้าไหนมึงจำได้ป่ะ
ไม่คือเอาอย่างนี้นะคนเราอะเวลาเราเลื่อนสมุดหรือเราจะเซ็นอะไรเราจะเลื่อนไปที่หน้าที่มันว่างถูกปะ
หน้าไหนมึงจำได้ป่ะอ่ะ
เออ
ซึ่งไอ้หน้าเนี้ยมันก็มีคนเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
มึงบอกว่าค่า อี เอ็ม
แล้วก็บอกว่าเอ้ยเอาตรงนี้ก็ได้
กูบอกมึงบอกค่า
จะไปเบียดกับคนอื่นเขาทำไม
มึงบอกค่า อี เอ็ม กูก็หา อี เอ็ม อยู่เนี่ย
เฮ้ยหนูว่าไม่ต้องเขียนดีกว่า นี่ใครเนี่ย
เออมึงเอาไปข้างนี้เถอะมึงไม่ต้องไปอยู่ข้างๆมันหรอกมึงก็เขียนเขียนไปตรงนี้อีจ๊ะ
ใช่เอง ชื่อตัวเองเล็กมาก
เซ็นปุ๊บก็มีของชำร่วยให้นะครับ อันนี้ก็เป็น
และใช้ดีอะเนี่ย
สบู่อะไรฮะ
และใช้ดีมากอะเนี่ย
ก็ดีเลยใส่พี่ใส่มาหลายปีนะไม่มีลอกเลยเนี่ยใช้
นี่คือของชำร่วยไง
เออ
ดีจริง
ไม่ใช่พี่ <laughs> อันข้างบนอันข้างบน
อันนี้คือเจคาวไง
ครับผม
เจ
อ่า
เออเออเราก็ต้องอุดหนุนน้องไง
ข่าวแล้วก็ โอ้โห
เออ อุดหนุนนี้อุดหนุนน้องฝากอีกทีฝากอีกทีฝากของตัวเองที
เออ
พอแล้ว
เอาเหอะมึงเอาให้เอาเลยที่กูไม่อยากทำอะไรทำเลย
เออเอาไปเถอะ
ฝากด้วยนะคะทุกคน
เออ
จะสร้างบ้านฝากด้วยนะคะใครจะสร้างบ้าน
อ่ะ
renovate บ้านต่อเติม
อืม
อืม
บ้าน built-in บ้านนะคะ
อืม
จะสร้างบ้าน concept ก็คือสร้างบ้านกับจ้าไม่มีบาน
อ่า
อืมราคาคุยกันได้
อ่า ราคาคุยกันได้นะคะแล้วก็ไม่ไม่ทิ้งไม่หนีแน่นอนพิมพ์ว่าจะสร้างบ้านนะคะขึ้น
อืม
อืม
เพจไว้ให้แล้วก็มีไลน์ add ด้วย at j a b a n หกเก้า
อือฮึ
นะคะแล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ก็สามารถพิมพ์ได้อย่างที่จ้าบอกตอนแรกเลย
อ่ะถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะขอบคุณจ้าด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับกับรสวิวาห์สวัสดีครับ
เออ บายบา ย